โอ้อากาศมันโคตรร้อนเลยว่ะพี่โซ่นะ
ร้อนมาก
เออเอาไอติมไปแจกคนอื่นดีกว่าผมว่า
จัดไป
ก่อนไปดูนะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะเพื่อน
หมุนกุญแจยัง หมุนกุญแจยัง
ยังไม่ได้หมุนเลย
ว่าแล้วว่าแล้ว
เขาบอกให้ สวัสดีครับเพื่อนๆนี่เราไปช่วยดับร้อนมาก่อนหน้านี้
สวัสดีครับ โอ้โหใช่เลย
โคตรมันเราไปแจกไอติมมานะครับผม
ก็ก่อนอื่นเลยเราอ่ะไปกินไอติมด้วยกัน
ใช่ออกไปซอยหนึ่งลาดพร้าวหนึ่ง
เฮ้ยกินไอติมหน่อยดีกว่า
ครับเอาเลยครับ
เฮ้ย เอา
ขอดูหน่อยดีกว่า
ผมขอส่องเลยดิ
ได้เลยครับ
ร้อนมากเลยผมว่าวันนี้มันร้อนเกินไปแล้วผมว่าหลายๆคนน่าจะแบบไม่มีความสุขว่ามันร้อนไป
เราเอาไอติมไปแจกคนดีกว่า
ผมว่าเอาไอติมไปแจกแล้วมีความสุขแน่เฮ้ยผมอยากไปแจกนักเรียนเว้ย
ก็แจกทุกคนอะแจกหมดเจอใครแจกหมดเลย
แจกหมดแจกหมดโอเควันนี้ใครร้อนเดี๋ยวได้กินไอติม
เหมาเนี่ยเท่าไหร่พี่เอาหมดเลยนะ
มี 5,000 เหมาไว้ได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
โอเค
โอเค
ได
ผมยืมร้ถพี่เลยนะ
โอเคครับมาเลยครับ
ผมขอยืมรถด้วยเฮ้ยพี่มีเสื้อไหม
เอาตัวนี้ไปเลยครับ
โอเค ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับงั้นผมขอยืมรถหน่อย
สุดยอด
ได้เลยครับ
มาผมขอกุญแจเลยพี่เดี๋ยวพี่นั่งกินกาแฟรอผมไปเลย
เดี๋ยวจ่ายตังค์เดี๋ยวเราไปจัดการเองเลย
เชิญเลยครับ
จัดไปดิเขาให้มาเลยทั้งคัน
ชุดด้วยนะเขาบอกเอาชุดไปใส่เลย
เอ อเอาไปใส่เลย
เราเหมาเขาแล้วเราขอเขาด้วยว่าเราขอขับไปแจกเองได้ไหม
เขาก็บอกมันขับยากนะผมก็สร้างไงไปลองดูโอ้โห
โอ้ เดี๋ยวนะกูกลัวมันพุ่งว่ะ เฮ้ยมันจะพุ่งเปล่าเนี่ยกูเสียวว่ะอ๋อเดี๋ยวถอยหลัง
ไม่ซิ่งเลยว่า คราวนี้ผมก็ขับไปหน้าปากซอยหนึ่งยังไม่ออกเลยอยู่หน้าปากซอย
จะ เรียบร้อยชนพี่วินชนโมไซค์กระเจิงเลย
เลี้ยวป้อง โอ้ยพี่ครับขอโทษครับขอโทษครับ
ทีนี้เราก็คิดเฮ้ยเราแจกไอติมพี่เขาเลยดีกว่า
ผมก็เลยถือวิสาสะพี่ครับเราแจกไอติมครับพี่
อยู่ๆก็พี่แจกไอติมครับพอดูแล้วเขาน่าจะหัวร้อน
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่วันนี้ผมมา
วันนี้มา แจกไอติมครับวันนี้อากาศร้อนๆผมแจกไอติมทุกชาติทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกชาติศาสนาใครที่อยู่ในประเทศไทยแล้วร้อนครับ
เปิดไงวะไอ้เหี้ย
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
เชิญเลยครับพี่เชิญเลยครับแจกไอติมครับ
อ๋อพี่ เป้าหมายแรกของเราเลยกะจะไปแจกนักเรียน
โรงเรียนหอวังใกล้ๆออฟฟิศ
ใช่ ได้ภาพประทับใจมากพี่โซ
เด็กนักเรียนเต็มเลย
โอ้โหไม่มีใครเลยครับผมมีแต่คนงานเขากำลังซ่อมอะไรกันก็ไม่รู้อยู่
เราก็เลยแบ่งพี่เขาแต่เราก็ถามพี่เขาพี่เด็กนักเรียนมันไปไหนหมด
พี่เขาก็บอกเราว่าเขาสอบวันนี้เราก็เอ้าชิบหายเขาไกลตั้งแต่เที่ยงแล้ว
แล้วคือมันเลียวไงเราไม่ได้วางแผนอะไรกันมากมาย
เราก็โอเคแผน B ไปหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วกัน
ไอ้หนุ่มไอติมก่อนละลายรีบไป
โอเคไป พี่เดี๋ยวพี่พักอยู่แถวนี้เดี๋ยวผมหา
เอาเพิ่มแล้วโทรเลย
พี่ครับผม ทำงานเหนื่อยๆครับวันนี้อากาศร้อนชาบูชิน่าจะร้อนแจกไอติม แท่งเดียวนะไม่ใช่ทั้งกล่อง
เอาไอติมไหมครับทานไอติมไหมครับอากาศร้อนๆครับ
พี่ไอติมไหมฮะ คุณพี่ร้านขายน้ำใช่ไหม
จ้ะ
ใช่เลยผมซื้อน้ำพี่วันนี้เอาไอติมมาคืน
นี่ขอบคุณนะครับ
เอาผมพี่ครับ
อ่ะเดี๋ยวไป
เล่นโทรศัพท์ร้อนๆครับผมทั้งคู่ไอติมฟรีครับผม
นี่ครับรับไปเลยครับ
นะครับรสไหนก็ได้พี่เลือกเลย
นี่
ไอติมฟรีอากาศร้อนครับนี่ไง
เย็นๆเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อากาศร้อนครับแจกไอติมครับผมนี่ครับผม
อากาศร้อนครับ อันนี้ให้อีกอันหนึ่งเลยครับ
แจกไอติมครับผม อันนี้ครับ
ร้อนเลย
ครับผมอากาศร้อนนะครับผม
ขอบคุณนะครับ เมื่อกี้นี่เอาอีกแล้วนะทำใจผมละลายเหมือนไอติมเลยนะ หยอก
Do you feel hot today? It is very hot because it's Thailand, so we
ครับ สวัสดีครับ
give you some sweet ice cream. Yes, ice cream.
Yes yes
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ นะครับอันนี้มาแจกไอติมครับ คุณยายครับแจกไอติมครับอากาศร้อนๆครับ พี่ครับแจกไอติมครับ มีอันนี้ด้วยอันนี้ให้พี่ผู้หญิงครับขอบคุณนะครับ
พี่ครับขับรถเหนื่อยๆผมแจกไอติมครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม คงไม่ได้ไปไหนนะพี่ เอาสักแท่งไหมพี่
ได้ครับผม
เอาไปดิพี่ นี่ครับผม
ขอบคุณครับ
ขับรถให้ได้เยอะๆนะพี่
ครับ
ขับรถร้อนๆ ครับวันนี้ร้อนๆแจกไอติมฟรีครับผมจากโรงครับผม เอาไหมครับไปครับร้อนๆร้อนๆเอาไหมฮะนี่น่าดูร้อนอยู่นะ กินไอติมครับจะได้ชื่นใจครับ
นี่แหละให้2 อันเลยครับ
ให้2 อันเลยเหรอ
โอ้โห
ผมให้ 3 อันเลยครับ
ผมว่าให้ทั้งกล่องผมเอาไปทั้งกล่องเลยผมให้หมด
เอาไปเลย
ผมให้
นี่เลย
ไม่เอาเหรอ
เอางั้นเอาคืนมาให้หมดเลย
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
เฮ้ยอย่าไปใจร้าย
ได้เดี๋ยวครับผมเรียนเหนื่อยๆร้อนๆน้องพี่มีไอติมมาแจกครับผมนี่
สี่เล็บสี่เล็บน้องเขาเท่จัดเลย
ไม่น้องเขาโดนประตูหนีบ
โอเค
จัดไปครับผม
ฝากเสื้อยืดโฮมบอยด้วยนะอยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นจี
โฮมบอยรู้จักโฮมบอยไหม
โอ้ยซื้อประจำพี่
พวกเรามาจาก homeboy homeboy เหรอ
ตึกแดง
เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้ลายสก๊อตมาเลย
ผมบอกเฮ้ย ไม่ชอบอะเอาไปหมดเลย
สอบเหนื่อยพี่ให้ไอติมครับผม
ครับตั้งใจสอบนะครับ
เอาผมตั้งใจสอบครับหอวังครับ เชิญครับเชิญ
ไปปั่นเขาอะ
อากาศมันร้อนครับจะได้มีความสุข ครับผม เพื่อไอติมนะครับจะได้มีความสุขอากาศมันร้อน มีลูกพี่ปะ
เรามีคำถามด้วย1 บวก 1ได้เท่าไหร่1 บวก 1ได้เท่าไหร่ตอบถูก
1 บวก 1 เป็น 2โอ้โหเอาไป 2 อันนี้แบ่งพ่อด้วย
เอ อถูกนะเอาไป2 เลย และอันนี้ขอแลกกับลูกชิ้นแล้วกันนะฮะ
ทั้งถาดเหรอ หิวเฉย ร้านยำขนมจีนชื่อ
อันนี้เป็นข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนะร้านนี้
ก็บอกว่ายำขนมจีน นี่ครับผมทำงานร้อนๆนะผม
เราไอติมมาแจกครับ
เนี่ยเอาไอติมมาแจกครับพี่
ทั้งหมด 20 บาทนะครับ
ใช่ มาลุงผมซื้อน้ำลุงบ่อยมากผมไม่แจกลุงอะ
โอ้ย
ลอง
ใจร้ายมากเลย
คราวนี้พอหน้าเซล่าเสร็จแล้วก็ขึ้นไปบน BTS
BTS
เพราะว่าเราแจกที่รถเมล์เสร็จแล้วเราก็คิดว่า BTS ก็ต้องได้บ้างดิ
เพราะว่าเราจะเอาให้ทั่วถึงไง
ชีวิตนี้มันร้อนครับผมอยู่ไทยไอติมฟรีครับอันไหนก็ได้ครับผม ไอติมฟรีครับผม ยืนรอ BTS ร้อนๆไอติมฟรีครับผม
เนี่ยไปทางนู้นด้วยไปทางนู้นด้วย
ไม่พี่เขาไม่ได้ขอเขาบอกแจกไม่ได้
อ๋อเหรอ
<laughs> โอเคครับพี่
โอเคเอาไปว่าเท่านี้พอ
เราคราวนี้ก็ไปตรงสกายวอล์กแทนใกล้ๆ BTS
เราก็เดินเหยียบมาหน่อย
แต่คราวนี้พอบนสกายวอล์ก BTS อ่ะมันเป็นชั่วโมงเร่งด่วน
เขาอาจจะไม่ทันได้คิดจะรับอะแต่บางคนก็รับบางคนก็รีบส่วนใหญ่จะรีบไง
ใช่ ใช่ น้องๆที่เขาเป่าแคนอยู่
หาเงินน่ะหารายได้เสริม
ใช่ เราก็ไปเต้นกับเขาแจกไอติมน้องช่วยน้องเขาแบบโชว์ performance น้องขอสักเติมดิ
ขอสักเพลง อันนี้ครับแจกไอติมก่อนนะน้อง
ไอติมน้องอ่ะ
ไป
แจกไอติมครับผม
ทานไอติมไหมครับ
ไอติมฟรีครับพี่วันนี้อากาศร้อนๆนะครับน้องอ่ะอากาศร้อนๆครับผม ไอติมฟรีพี่ หยิบเลยพี่ พี่ถือให้
กินเลยกินเลย
เสริมไปดิ
กินเลย
เฮ้ยเสริมเลย
โอเคอันนี้ป้อนน้องด้วย
เอาเลย
เต้นด้วยเต้นด้วย ไป เอ้ย
ไม่ใช่
โอ้ไม่ได้
แล้วคราวนี้เราก็อยู่สกายวอล์กเราก็ลงไปฝั่งตรงข้ามเซ็นลาดบ้าง
มันเป็นทางลงไงแถวยูเนียน
ใช่ มันก็จะเป็นรถเมล์เซเว่นร้านค้าต่างๆแจกไอติมครับจะได้ชื่นใจครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ในวันอะไรลูก
ไม่รู้ครับผมก็แค่อากาศร้อนอยากแจกครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
วันนี้มาแจกเฉยๆครับ
ขอให้รวยๆรวย
ขอบคุณครับพี่
จ้า
ไอติมกะทิสดครับอันนี้ไอติมแจกฟรีครับ
เอาไว้ทานแก้ร้อนนะครับ
ครับผม
เห็นที่ขายไอติม
เปลี่ยน feel ครับกินแบบนี้มั่ง
ที่มีไอติมแจกฟรีครับผม เอาไหม เอาให้แม่ด้วยไหม ให้แม่สักแท่งเลือกเลย
เอาเผื่อคุณแม่ด้วย แจกไอติมครับ
ครับผม
เอาอีกไหมครับ
เอาไปทั้งกล่องเลยครับผม
ใจดีอีกแล้วนะเราเนี่ยใจดีตลอดเราเจอลูกค้าโฮมบอย
อ๋อตรงหน้าเซเว่นใช่ไหม
เราเจอลูกค้าโฮมบอยเพราะเรารู้อยู่แล้วใครใส่เสื้อของเรา
เขาก็จำเราได้
จำเราได้อยู่แล้ว
เราก็บอกเขาเอาไปเลยแม่ง50แท่ง
คือลูกค้าโฮมบอยจะต้องได้อะไรที่พิเศษ
ใช่ ขายพี่ผมขายเรื่องตรงนี้เลย
อันนี้คือลูกค้าโฮมบอยครับเรามอบไปเลยกล่อง
ครับพี่นี่ครับพี่
โอ้โหพอแล้ว
โอเคครับขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
ฝากด้วย
ฝากแจกฝากแจก
ได้เลยพี่จัดไปครับ
จนเราวนกลับมาฝั่งสวนสมเด็จย่าแล้ว
มันก็จะมีคนดูดวงนะ
ใช่จะมีคนซุ้มดูดวงหลายๆซุ้มเลย
เราก็เห็นมาแต่ไกลแล้วว่าดวงน้องต้องกินไอติม ดูดวงน้องน้องเขาบอกต้องกินไอติม กินไอติมแล้วจะชีวิตดี ครับผม พี่รอลูกค้าแจกไอติมร้อนๆพี่อากาศมันร้อนกินไอติมรอ
ขอบคุณครับ
ครับผม นี่ครับผมดูดวงอากาศมันร้อนๆนั่งอยู่กลางแจ้งแจกไอติมครับผม
ขอบคุณมากๆขอให้รวยๆนะลูก
ครับผม
ดีใจนะ
อากาศร้อนครับที่แจกไอติมครับผมมาจากโฮมบอยร้านเสื้อผ้าเราขายแล้วกำไรดีก็เลย อยากมีความสุขให้ประชาชนแทนคนที่เราก็รู้ว่าเขาไม่ยอมคืนนะ ครับผมกินให้อร่อยครับผมช่ำๆกลับมาทางเซนล่าคราวนี้เราเจอทีเด็ดผมชอบเลยอันนี้เด็กสเก็ตผมก็เลยขอเล่นด้วยเลย เฮ้ยล่ะเฮ้ยแจกไอติมครับออรี่ข้ามหอมครับผมแจกไอติมครับผมกินเยอะๆหน่อยน้องแห้งมากเลย มาเรียก เอาอีก
แถม
โอ้ขอบคุณครับครับผม
ตึง
แล้วพี่ขอสักทีดิตอนนี้ผมก็เกิดข้อสงสัยว่าเล่นสเก็ตไปกินไอติมไปเนี่ยมันรู้สึกอย่างไรผมก็เล่นไปกินไป
สนุกมาก
สรุปล้ม <laughs> ผมก็เลยได้ข้อสรุปแล้วก็เลือกว่าจะทำอะไรจะกินหรือจะเล่นก็เลือกทุกอย่าง
เอาสักอย่างนึง
เพื่อนๆคนไหนนะครับถ้าชอบพวกเรานะครับกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าเพื่อนรู้สึกยังไงหรือจะแนะนำอะไรให้เราไปทำเพิ่ม subscribe ด้วยนะครับผมอันนี้สำคัญที่สุดเลยกดมาติดตามเรานะครับคอนเทนต์มันๆเราปล่อยอีกเพียบนะเพื่อนเดี๋ยวเราไว้เจอกันครับผม
จู้
It's a beautiful day. Hey. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day.
ช่วงนี้มันร้อนพี่ผมมาแจกความสุขเป็นไอติมครับผม ครับผมขอบคุณครับพี่ พี่เป็นตำรวจเหรอฮะฝากดูแลประชาชนด้วยพี่ขอบคุณครับ
ไอติมไหมครับ
ไอติมไหมครับ
โคตรตึง
โอ้ย